กี่หุ่นนะพี่
6 หุ่นค่ะ
6 หุ่นหนา
หนา
เส้นละ190 บาท
ใช่ค่ะ
3 เส้นตัดครึ่ง มาดู เหล็กทำเหล็กหลังคารถตู้ครับ
ลุง
อันนี้อยู่ร้านแมมเพอร์คอนบุรีครับ
10
แล้วตัวนี้
อันนี้จะเป็นตัวชุบค่ะ ตัวชุบถ้าเป็นตัวแดงนี่250
อ๋อ
ตัวเขียว 26
จะมีเสียงดังหน่อยครับเพราะอยู่ตรงข้ามร้านเครื่องเสียง ได้มาแล้วครับเหล็กผม ได้มาจากคอนบุรีค้าเหล็ก570 บาท 3 เส้น นี่ครับ แบบผมเขียนไว้กับดินเลยครับ นี่ครับแบบที่ผมจะทำ จะดัดกันเองครับ ทำมนอย่างนี้ มนแบบนี้2 ชั้น นี่ก็ตั้งนี่ก็ตั้ง นี่ตั้ง วิศวกะเอาเลยครับ คิด <laughs> คิดเอาคิดแล้วเอาเลย ไม่มีแบบครับคิดเอาเอง
วัดฉากได้วะ
จะทางได้
ว่าเขาวัดฉากไงวะ
ครับเมื่อวานทำไม่สำเร็จนะครับแหลกหลังคาก็มืดซะก่อน วันนี้ก็ต้องมาปรับแต่งขาแหลกด้วยแหละครับมีปัญหาก็คือพอเราใส่แล้วเนี่ยตรงนี้มันไม่ตรงรูน็อตทุกตัวเลย4ตัว ก็เลยใส่ไม่ได้มันปรับแต่งยากนะครับอยู่บนข้างบนเนี่ยเราต้องรื้อถอดมาข้างล่างปรับแต่งเสียก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบแหลกแล้วค่อยเจาะยึดน็อตตัวนี้ถอดลงมาแล้วนะครับเนี่ยครับถ้าถูกต้องมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมันต้องสนิทแบบนี้เดี๋ยวอีก3ตัวก็ถอดทำข้างล่างครับนี่นะครับผมมาล่างข้างล่างเอาเลยครับแบ่งช่วงระยะห่างของคานถ้าทำข้างบนมันไม่สะดวกเนาะโดดขึ้นโดดลงเอาไว้ข้างล่างเลยผมเว้นระยะแหลกของผมยาว290เซนก็แบ่งเป็นช่องเลยครับ30เซนหัว30เซนท้ายได้2คานแล้วเนาะแล้วอีก2คานผมก็แบ่งหาร3เลยครับ76เซน3ช่วงนะครับผมว่าอย่างนี้จะง่ายกว่า
เออ ทำเองนักเลงพอ <laughs> ไม่พึ่งใครครับ อย่าฝันว่าช่างจะได้กินตังค์ <laughs> เป็นไง
หมดยังพี่
ยัง ตัดไว้บางไงพ่นย้ำๆหน่อย มันจะได้ไม่ค่อยเปลืองสี ทีแรกปรับหนาไปมันเปลืองสี พอเหล็กไปถมรูมันมากอะ มันหายไปกับรูหมด
ครับวันนี้ก็ทำพ่นสีแหลกหลังคาเสร็จเรียบร้อยครับในตามสไตล์ของผมเองคิดเองทำเองไม่มีแบบนะครับก็จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังก็ที่ซื้อไปก็จะมีนี่นะครับขาแหลกหลังคารถตู้สำหรับหลังคาเตี้ยนะครับผมซื้อจาก Shopee ชุดละ 1,500 บาท 1 ชุดจะมีนี้นะครับ2คานแล้วจะมีขายึดผมซื้อมา2ชุด 1,500 บาท 2 ชุด เท่ากับ 3,000 บาท ต่อมาซื้อเหล็กกลมนี้นะครับยาว 6 เมตร 3 เส้น 570 บาท ต่อมาเหล็กกล่องนะครับ 2 เส้นเหมือนกันยาว 6 เมตร เส้นละ 250 บาท 500 บาท ต่อมาแผ่นเหล็กปั๊มฉีกนะครับ ตัวนี้ได้มาจาก Global House 2 แผ่น ความกว้างของแผ่นก็คือ 120 คูณ 248 เซนติเมตรนะครับ เข้ากับเหล็กผมพอดีเลย ฟุกไปไม่ต้องตัด มีแต่ต่อให้มันเต็ม แผ่นละ 462 บาท 2 แผ่น 924 บาท ต่อมากระดาษทรายขัดนะครับ ตัวนี้ 4 แผ่น แผ่นละ 50 บาท 200 แปรงลวดขัด 1 อัน 45 บาท แล้วก็น็อตยึดเบอร์ 14 นะครับ อันนี้เขาขายเป็นโล ซื้อมา 200 บาท พร้อมแหวนรองนะครับ หน้าหลัง ต่อมาเป็นงานสีนะครับ หมดทินเนอร์ไป3อะไรนะ แกลลอนเนี่ย แกลลอนละ 2 กิโล แกลลอนละ 140 บาท เท่ากับ 420 บาท สีรองพื้น 1 กระป๋อง 140 บาท ต่อมาสีพ่นรถยนต์สีดำ แห้งเร็ว 2 กระป๋อง กระป๋องละ 170 บาท เป็น 340 บาท รวมค่าข้าวคร่าวๆนะครับ ยังไม่รวมค่าแรง ยังไม่รวมค่าจัดทำ 6,139 บาท ไม่รวมค่าแรงนะครับ คือทำกันเอง ก็ ให้พี่ดัดมุมดัดโค้งให้ แล้วก็เชื่อมขึ้นโค้งให้ แล้วผมก็มาแต้มไล่เก็บตามจุดต่างๆ ใช้เวลาว่างวันหยุดเอานะครับ ไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จก็หลายอาทิตย์อยู่ครับ แล้วก็ให้พี่เขามาพ่นสีให้สำหรับงานสีนะครับ แผ่นปั๊มฉีกนี่เป็นอะไรที่พ่นยากนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนแผ่นเรียบๆ เราพ่นไปกลับมันก็จะง่ายเนาะ แผ่นปั๊มฉีกนี่มันจะเป็นเหมือนมี4ด้านนะครับ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้แล้วบนล่างหลายรอบครับ เปลืองสีอยู่ครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่จะทำแหลกนะครับ ก็ไม่รู้ถูกหรือแพง ลองพิจารณาเอา ถ้าซื้อเขาก็ 9,000 กว่าบาทเนาะ แหลกที่ทำนี่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถูกหรือแพง เราก็ภูมิใจครับที่ได้ลงมือทำงานเชื่อมก็ไม่เคย งานสีก็ไม่เคย ก็ได้หัดครับ เดี๋ยวสีแห้งดีแล้วจะเอาประกอบขึ้นกับรถตู้พี่ต้าพาลุยผมนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนนั้นจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แหลกรถ พี่ต้าพาลุยผม ขึ้นเรียบร้อยยึด เป็นไงบ้างครับ ดูดีไหมครับ กว่าจะเสร็จได้ก็เล่นเอาซะเหนื่อย ก็งานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ผมต้องขอบคุณพี่สมชายพรหมลินทร์ช่างสมชายมอเตอร์ของเรา ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ประจำอำเภอคอนบุรี ขอบคุณพี่ยงที่ช่วยหยิบจับขอบคุณลุงรัก ที่ อุตส่าห์หยุดงานมาช่วย1วัน ขอบคุณลูกและเมีย ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ ได้ทำสำเร็จแล้วครับแร็กหลังคา พี่ต้าพาลุยผม คลิปหน้าจะทำอะไรต่อไป ฝากกดติดตามครับกดปุ่มสีแดง กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจ ให้กับช่อง TOM เที่ยวแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ